โอ้ วันนั้นอยู่ฝั่งนู้นครับ ขยับมาเรื่อยๆมาอยู่ฝั่งนี้ แต่ขยับไม่ถึงรถผมสักทีครับดูครับ
แต่ถ้าขยับตรงนี้แล้วมันจะข้ามไปฝั่งโน้น <laughs> ตรงนี้น่าจะเว้นไว้
<laughs> เออเนี่ย
อันนี้ก็เรื่องจริงนะ
โอ้เหรอ เรื่องจริงเลยเหรอ
อาจจะต้อง เป็นคันนู้นก็แหละ
โอ้ เนี่ยไม่อยากจะจับเลยรถผมเนี่ยไม่อยากจะทำเลยเหรอ ฮะมันเป็นยังไงฮะ ผมก็อยากให้ช่างแก้วได้ทำมั่งนะเนี่ย ฮะ
ผมรูปผมคำดูแล้ว <laughs> ผมสัมผัสเหมือนกัน
<laughs> นี่ โอ้
ผมสัมผัสดูแล้ว
มันยากเหรอฮะ
สัมผัสดูเหมือนกันเอามือไปแตะๆดูแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเฮ้ยก็ยังดีนะที่ได้มือไปแตะแตะมั่ง
ใช่
เออ <laughs> เออ โอ้เขาเตรียมขยับมาแล้วนี่ นี่ โอ้เกาหวยแล้ว เนาะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนอัปเดตกันหน่อยครับ ถึงไหนแล้วช่างปั้บ ฮะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
โอ้ย โอ้ อย่าลืมอุ้มลมให้ผมด้วยนะอุ้มลม
อุ้มลมต้องไปให้เขาสั่ง
ฮะ
ทำนะเสีย
เอ๊ะตอนแรกผมมีมาหรือเปล่าวะจำไม่ได้ ลืมเนี่ยใครไปไล่ดูคลิปเก่าๆนะว่าคันนี้มันมีอุ้มลมมาหรือเปล่าวะ ผมก็จำไม่ได้นะ
ปีที่5
ลืม โอ้ใส่งี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราหมุนบิดเลยเฉย
อ๋อ
มันน่าจะต้องข้ามมั้งข้ามเครื่องอะนะ
ข้ามเลยเนาะ
นี่ไง
อ๋ออย่างนี้
นี่มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เออได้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 
ได้ไหม
ได้
นะ
แจ๋วเลยได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่
นี่ผมไปตัดคอมา
เออใส่เป็นเลสไปเลยข้ามไปเลย อ๋อตัดคอออกอ่ะ
ตัดเชื่อมมา
เนี่ย
ที่แรกมันแงนขึ้นเลย
เออใช่ อันนี้เอาตรง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค ล่าสุด FC บอกว่าโอ้ยฝากเสี่ยท็อปซื้อเลยผมจัดให้ละฝากเสี่ยท็อปซื้อแล้ว ก็จะมีนี่ เบ้าบันได แล้วก็ บังโคลนหลัง อะไรอีก คิ้ว ไฟตัวนี้ก็ซื้อใหม่นะครับ ขอบคุณ FC ที่แนะนำมาบางทีผมก็ลืมนึกลืมอะไรเงี้ย ตอนแรกผมมีที่ซื้อแล้วโคราชแต่ว่า เดี๋ยวให้เสี่ยท็อปซื้อมาให้เลย
ไม่มีว่ะ ก็ถอดเอาไปใส่รถเสียเจมแล้ว
ตอนนี้ทำอะไรช่าง
วายสายลมครับ
วายสายลม
อันนี้ของญี่ปุ่นมั้งครับ ของญี่ปุ่นวะนี่
โอ้ยซื้ออยู่ไทยนี่แหละ
<laughs>
เอา
ตัวกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้ดูละ
นี่บินเลยนะพี่โจ
บินด้วย
ฮะ
ไม่กี่บาทแล้วน่าจะ30-40 บาทมั้ง
ไม่อยู่หรอกเทีย
เอาจริงเหรอ100เหรอ
ไม่อยู่หรอก
100
ต้องมี200อ่ะดูแล้วอ่ะ
แค่เกลียวตัวนั้นนะ โอ้ยแพงโพด200
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่หรือเปล่า200
บินอยู่ในนี้แหละ
นี่เด้นี่
อ่านดูดิกี่บาทน่ะเกลียวนั่นน่ะ
ไอ้ตัว40 บาทมันถูกเหรอ
นาน เห็นไหมผมบอกแล้ว30-40นี่แหละ
ไม่ใช่ใช่นี่คือบล็อก
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> มันบอกมาไม่เกลียว
ข้อต่อตรง
เกลียวตรงใช่ไหม
ข้อต่อตรง160
160
ตัวละ80ตัวละ 80 ครับผม
ตัวละ 80 บูเล็กๆแค่นั้น80 บาท โอ้
ผมว่าจะเดาทั้ง60
จะได้สตาร์ทไหมนี่
ยังครับ
ยัง
หลังสงกรานต์ครับ
โอ้
เฮ้ย
เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเขาจะด่าอูอีกนะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมเดิน
ด่าอูมานี่รับผิดชอบด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดินท่ออินเตอร์
<laughs> เขาอินเตอร์อะไร
เฮ้ยท่อกออากาศ ท่ออินเตอร์เขาว่าเลย ท่อนี่ท่อกอ
ฝนตกบ่ ไม่น้ำมันแฉะ
ตกตอนกลางคืนครับ
ชุ่มฉ่ำ กลางคืน
อันนี้อะไรนี่
พี่โจ้ไปเป่าไอ้สายลมเลย
เนี่ย สายพัด ตรงฝั่งนู้น ใช่ไหม
สายลมผมถอดไว้แล้วแหละ
อ่ะก็ สรุปก็คือเดินท่อแบบข้ามไปเลย ได้อยู่นะ เดินข้ามเครื่องมาเข้าตรงนี้
เส้นเดียวได้มั้ย
ถอดไว้หมดเลยสายเบรกกับสายเข้าถังอะ
สายคันเร่งสายแล้วบ่ดิ
ครับ
เอาถังนอกก่อน
เอาถังนอก ลูกสั้นลูกยาว
อยู่นอกไง
อ๋อนี่
อ่ะ
เสียบไม่ถูกว่ะ
โอเค
มันมีกี่สายช่าง
สี่
สี่สาย
เอาถังฝั่งนู้น ถังหลังอะ หลังรถอะ ไหนวะ
อ้าว
เอา
เป่าดิ
อ๋อให้สัญญาโดยการเป่า
โอเค
อ๋อ
ทีนี้เอา
โอ้นี่แป๊บเดินแล้วเหรอ
ครับเดิน
โอ้แจ๋วเลย
เอาไอตัวคู่กับไอตัวเนี้ยไอที่มันติดกับทูเวย์อะ
เอา
เอาเป่า เป่า พอ พอแค่นี้แหละ
สายน้ำเราก็ซื้อให้ใหม่ ของใหม่เลย400 กว่าบาท
ไอเส้นแรกทางนอกใช่ไหม
ใช่ใช่ ข้างนอกอยู่ข้างหน้า
หม้อลมลูกนอก
ใช่
อยู่ล่าง เห็นไหม เป่าใหม่ดิไอทางหลังอะเป่าใหม่ดิ
ถัง หลัง ลูกนอกนะ
แป้นเบรกไม่น่าจะรั่วนะ
ใช่ไหม
เอาเป่า พอ เข้า
เอ๊ะตัวแป้นเบรกตัวนี้มันก็อยู่กับหัวไหมฮะใช่ไหม ตัวแป้นเบรก
ใช่ใช่มันอยู่หัว ติดมากนะเฮีย
ไม่น่าจะรั่วหรอกมั้ง นี่
รั่วเลยผมโมให้
เหรอหูได้เหรอ
มันจะไปยากอะไร ไอ้นี้ลูกยาว
ล่าสุด FC บอกให้ทำแบบสวยๆไปเลยเพ่ไปวิ่งผลไม้
หัวโต
เอางั้นเหรอ โอ้ยให้ไปวิ่งผลไม้เหรอ มันจะดีไหม วิ่งผลไม้ เขาว่ารอบหนึ่งนี้ก็หลายตังค์นะ เอาทำไปก่อนทำไปก่อน เดี๋ยวรู้จะได้ขายหรือได้ใช้ กองเจ็ด บางโคลนจะจับตรงนี้แหละบางโคลน ติดเทอร์โบก็แรงแล้วเนาะนี่ช่าง
ตัวจ้าดเลย
เนาะเทอร์โบอินเตอร์ ไม่ต้องวางเครื่องใหม่หรอก ยัดแค่โบไปก็รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องราว <laughs> ช่างเก็บงานให้อย่างดีเลย ดูว่า ถ้าใหญ่ไม่อยู่ป่ะ
อยู่
อ๋อนี่ยังไม่ใส่วะนี่
นะ
เนี่ย
ยัง
ไปดูฝั่งนี้มั่ง โอ้ กว่าจะได้รถคันหนึ่งครับหมดใบเกียร์ไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะ แบบไหนเอามาแค่ย่นช่วงหรือเปล่าคันนี้ เอามาใส่แค่ล้อหรือเปล่า ที่จะประกอบอยู่นี่ทุกอย่าง โอ้ล่าสุด ผมสั่งซื้อขากระจกเลดด้วย นี่ ผมสั่งซื้อขากระจกเลดมาให้ด้วย ผมจะใส่ขาเลด ราวไฟว่าไงราวไฟ ราวไฟต้องเข้าแล้วมั้งนี่ หรือหามือสองมาใส่เนาะราวไฟอะ ฮะ FC ว่าไง หามือสองมาใส่บ่เนาะ หรือว่าใส่เดิมๆแค่นั้น หรือว่าซื้อแค่บาตาเน่มาใส่ เดี๋ยว โอ้นี่ไงไอ้เครื่องดัด แป๊บนี่ นี่ไง โอ้ดัดแป๊บให้ใหม่ด้วย นี่ แป๊บ power ต้องดัดใหม่ โอ้ แป๊บเก่ามันเป็นไรวะ ช่าง
ครับ
แป๊บเก่ามันเป็นไร ฮะ ทำไมดัดใหม่
นี่
อันเล็กๆนี่นะ
เนี่ยอย่างนี้
ฮะ
เป็นอย่างนี้
อ๋อม
แล้วมันก็ไม่เข้า
ันบุบเหรอ
ไม่เข้าทรงนะ
อ๋อมันไม่เข้าทรง มันไม่ใช่ ไอ้นี่ไงหมอดูไง
ไม่ใช่มาดูใช่ไหม
มันเลยไม่เข้าทรง <laughs> อันนี้แป๊บเท่าเดิมหรือแป๊บใหญ่กว่าเดิมนั่นนะ
เท่าเดิมครับเ
เท่าเดิมเหรอ ผมซื้อมาให้2ท่อน
เราต้องให้มันเป็นระเบียบนิดนึง
อ๋อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ช่างมัวนะเนี่ย
ใส่ไม่ถูกเลยแป๊บนึง
ฮะ
ใส่ไม่ถูกครับ
ยังไง
ก็แป๊บมันโค้งไงผมใส่ไม่ถูกผมเดินใหม่ซะ
อ๋อเหรอ โอ้ สุดยอดเลยอันนั้นอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ใส่ดึงดับ
ดึงดับ
ผมไปเก็บสายเนี่ย
รู้สึกแถวนั้นเลยรั่วด้วยลมอ่ะ
รั่วใช่ไหม
ใช่แถวนั้นแหละ มันต้องสตาร์ทรถก่อนอ่ะถึงจะรู้
ไม่มีปัญหา
แล้วก็จะยิงทรายด้วยนะ ยิงทราย
5 โมงแล้วมือสั่น
อ๋อหิวเหรอ
สั่นอย่างนี้เลย
อู้
กินของเย็นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องกินของเช้าอ่ะ
เอาละพี่นะ
มันใช้แรงเยอะวะ
ตุนอะไร
อะไรวะเนี่ย
ทำโอ
เออไม่เอามาม่า
ทำโอ
ไม่ได้ถามครับ มืดก็เลิก
มืดก็เลิก
ครับ ตัวอะไร ได้ยัง
ทันเกียร์นะ นู่นสิ้นเดือนหมดแล้ว
คันเกียร์นะ
เพราะว่ามัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปก่อนก็ได้
เก็บอันนี้ไปก่อน
ครับ
คันเกียร์เดี๋ยวรอ
ไม่รีบผมถามเฉย
ไม่รีบ ช่างไม่รีบผมก็ไม่รีบเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะรีบ
ต้องรีบเอารถออกเดี๋ยวเขาจะเอาคันอื่นเข้า อุ้มลมเอาไงวะอุ้มลมเนี่ย
ลองไปถามเขาดูหน่อย
หาซื้อตาม เชียงกงน่าจะมีเนาะ
มีปะ
น่าจะมีนะ เนี่ยใครมีอุ้มลมมั่งครับ ผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกมันมีไหม
แต่มันเหมือนจะมีรอยมา
มีรอยถอดไหม
ไม่เหมือนมันเนี่ย
มีรอยไหม มีรอยเนี่ย
เห็นปะนี่ รอยแดงๆรอยแดงๆเหมือนจะนะ
เหมือนจะมีนะตอนแรกนะ เหมือนจะนะ จัดระเบียบสังคม
อันนี้ เรื่อง
ครับ
โอ้มาแล้ว
ก็นั่นแหละ9 มิล
สวัสดีครับ
9.9
เอ้า
โอ
สวัส้ดีจุงกะ
ลาลาน
ครับผม
เป็นไงครับ มือนี่ไปไหนมือนี่
ไม่ได้ไปไหนเลย
นี่
ครับ
อู้ดูหน้าฝนหรือเปล่าเนี่ย
ไปเติมน้ำมันไมคโครเมื่อเช้านี้
โอ้
มานานหรือยัง
ฮะ
มานานหรือยัง
มาเมื่อกี้แหละ
พอดีเลยผมเพิ่งเริ่มทำเมื่อกี้นี่
โอ้ครับ
กะว่าตอนเย็นมาเลยทำให้
โอ้ เฮ้ย
สักหน่อย <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาว่าเฮ้ยไม่คืบหน้าคืบหลังเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ย
ผมร้อนไง
<laughs> ทำไปเถอะ
เครื่องต้องใส่ตัวดับเครื่องอยู่ป่ะ ทาเกียร์ดับเลยก็ได้มั้ง
มัน อุ้ยเอางั้นเหรอโอ
ง่ายง่ายดี้
เดี๋ยวก็ว่าเอาอีก
นะ
ไอ้รถนี่แต่งได้แต่งดีแต่ทำรถให้มันดีไม่ได้
เออ อืม
<laughs>
เคยโดนเยอะนี่โอ้
โด นว่าทุกวันแหละ
อืม
แต่งรถอะดีนัก
อืม
ทำรถให้มันดีๆนี่
อืม
ทำไม่ได้
เออ
ทำไม่เป็น
เออ ใครว่าวะ
โอ้ เยอะแยะ ไอ้เสียตินก็มาให้จะให้ยกหัวให้ป่ะ
ว่างั้นแหละ
เนี่ย มาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแกบอกว่าจะเอามาให้ยกหัวให้ ด็อกกี้นะ เอามาดองซะหน่อย
จ้ะเห็นไหม
<laughs>
มาดองพอได้ทำคลิปเนาะ นี่ทำขาจับอะไร นี่มาดู พ่นสีดุม นี่ เก็บสายลม แบบไหนดี
สวยเลยสวยเลย
จับตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม นี่
จับไหน
โบ๊ะเอาให้
นี่ โบะเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเงี้ย ตีโค้งไง
โอ้ อันนี้ใส่อะไรเข้าไปนะ
เขาเรียกว่ากระดูกงูครับผม
อะไร กระดูกงูโอ้
เนื้อมันผัดเผ็ดกินหมดแล้ว
นี่
กระดูกสเน็ก
กระดูกสเน็ก ไกลแล้ว เดี๋ยวเดินท่ออากาศเสร็จก็ได้สตาร์ทละ
เหลือแค่
เก็บงานจะให้ FC ติได้นะ
เตะเลย
เอานะ ติได้ใช่ไหม
เตะเหมือนเดิมแหละ
<laughs>
ไอ้เข็มขัดมีมายังนี่
ยังเลย ผมต้องไปซื้อเข็มขัดอีกใช่ไหม
เข็มขัดด้วย
มีอันนู้น กระเป๋า
กี่อันเนี่ยบอกมาเลย เดี๋ยวผมไปจัดให้เข็มขัด เอาแบบไหน
โอกาสก็จบข่าวแล้ว
ประมาณนี้นะคลิปนี้ เฮ้ย เขาถามเบอร์โทรน่ะว่า จะสมัครทางไหนเนี่ยช่างเชื่อมเนี่ย
ทางเชื่อมบ่มาทาง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเขาถามก่อนค่าแรงเท่าไหร่
โอ้
<laughs>
ดูผลงานก่อนเถอะ
มันต้องดูผลงานก่อนใช่ไหม บอกค่าแรงก่อนไม่ได้มันต้อง
ดูงานก่อน
ไล่ไปทีละสเต็ป
นั่นแหละ
ใช่ไหม เนี่ยเบอร์โทรนี่ โอ้เบอร์โทรก็ใส่เล็กโพด
นี่บอก
ชื่อตัวเองก็ใส่ใหญ่โพดนี่
นู่นไง
นี่เบอร์โทรนี่ โทรมาสมัครงานได้รับทุกตำแหน่ง อ๋อ
มีข้าวให้กินฟรี
มีข้าวกินฟรีด้วย
กินเต็มที่ขี้เต็มส้วม
ใช่ไหม ที่อยู่ก็มี
ใช่
ที่พักมีไหมนี่แบบมีให้
ที่พักมี ครับผม
โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
นอนตามป่ากล้วย
นู่นนอนตามหัวเก๋งนู่นน่ะ <laughs> เอานี่ครับใส่กระดูกงูเก็บงานเรียบร้อย ลองลงดูช่างมันจะงอไหมมันจะอะไรไหม เป็นไง รอแน่นอนรอแน่นอนนี่ขากระจกเราก็จะสั่งแบบ จับตรงนี้มาเลยนะ ตรงประตูนี่เราไม่เอาละ เราจะจับตรงนี้เลย สั่งมาแล้ว ได้ไหมช่าง โอ้ได้อยู่
ได้
ได้ไหม โดนไหมโดนอะไรไหม
ไม่โดน
แจ๋วเลยโอเคเลย นี่มือเดียวดันได้เลยครับ เดี๋ยวตัวนั้นผมว่าจะซื้อใส่ใหม่เหมือนกันนะไอ้ท่อดูดอากาศอะ ผมว่าไม่น่าแพงเพราะว่าตอนเนี้ยเขาถอดทำกรองแก้วกันเยอะก็น่าจะขายกันนั่งบ้างแหละนะ ข้างบนมันทะลุนะ เนี่ย น่าจะมีคนขายบ้างแหละ สัก500อะไรเงี้ย เพราะว่าคนถอดทำกรองแก้วกันเยอะพอสมควรเดก้า เดี๋ยวหาซื้อ นะครับ โพสต์ซื้อแป๊บเดียวนั่นแหละมีคนขายเลย แบตไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่น่าติดนะแบตน่ะ น่าจะต้องมีการ พ่วงแบต
ชาร์จกันเกิดขึ้นไม่งั้นก็พ่วง ชาร์จดิฟ้าแต่ก็ติด
ชาร์จเอาเนาะชาร์จเนาะ
ครับ
มีเครื่องชาร์จไม่ใช่เหรอ
มีครับ
ตรงถังนี่เราทำอะไรมามั่ง ได้ทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำ ใส่เดี๋ยวใส่ข้อต่อ
เขาต่อตัวไหน ต่อไปไหน
ล็อกเบรก
ล็อกเบรก
ครับ มันมีล็อกเบรกเลย เป็นล็อกเบรกไฟฟ้า
ประมาณนี้ครับวันนี้น่าจะได้แค่นี้ ใช่ไหมช่าง
ครับประมาณนี้
ทำอะไรอีกไหม
เหลืออะไร กอง
กรองก็รอข้องอเนาะ สายดึงดับนี่ อันนี้ไม่ได้ต่อผ่านสวิตช์นะครับดึงเอา ง่ายๆครับ
ซีรีส์ยังดึงดับเลย
ใช่ไหม
ซีรีส์5ยังดึงดับ
อ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม คันนี้นี่ คนติดตามค่อนข้างเยอะเลยครับ รอดูครับว่าจะเป็นยังไง เก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้ครับเย็นแล้ว